ผ้าของเราได้เลยแค่เปิดฝาเท่านั้น ซึ่งไซส์ของเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยมีถึง สาม ไซส์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาดน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม ยี่สิบ กิโลกรัม และก็ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ เพียงแค่เปิดฝาใส่ผ้า และก็กดโปรแกรมค่ะที่มีขึ้นไว้ที่หน้าจอของเจ้าเครื่องซักผ้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นระบบของน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำเย็นค่ะ ผ้าสกปรก ผ้าห่มหรือผ้าบางก็สามารถซักได้ หลังจากนั้นแล้วปิดฝาและก็หยอดเหรียญได้เลยค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นแล้วใครที่อยากจะได้ผ้าที่สวมใส่ได้เลย เรามาอบแห้งกันนะคะกับจุดของ dryer นั่นเองค่ะ จุด dryer ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องอบจากพรีมุสเช่นเดียวกัน เริ่มต้นกับน้ำหนักค่ะที่ สิบห้า กิโล ยี่สิบ กิโล และใหญ่ที่สุดเลยถึง ยี่สิบห้า กิโล จากที่เห็นนะคะ ยี่สิบห้า กิโลเนี่ยเราสามารถซักผ้านวม หรือว่าตุ๊กตาตัวใหญ่ๆได้เลยค่ะเอาเข้าเครื่องอบผ้าเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเช่นเดียวกัน โอ้โห ซักผ้าอบผ้าทั้งหมดรวมเวลากันแล้วไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด นาที เราก็จะได้ผ้าที่สามารถสวมใส่ได้เลย แบบนี้นั่นเอง นี่ค่ะ ก็คือผ้าห่มผ้านวมนะคะที่เราซักแล้วอบแล้ว เรียบร้อยแบบนี้เก็บกลับพับกลับบ้าน ง่ายมาก เรื่องซักผ้ามันจะเป็นเรื่องง่ายเลยทันทีค่ะ คู่รักไม่ต้องตีกัน คุณหนูหนูไม่ต้องโกรธคุณพ่อคุณแม่ด้วย บอกคุณแม่ว่าขอเหรียญหน่อยอ่าถ้าแม่บอกไม่มีเหรียญทำยังไงคะ เอาแบงค์มาค่ะแม่ เพราะตรงนี้เรามีเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัตินะคะ สามารถแลกเหรียญแล้วก็ใช้งานได้เลยทันที และชีวิตของเราก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ วันนี้สบายกระเป๋า เดินเข้ามาแอร์เย็นสบายค่ะ นั่งรอก็ได้ ใครพาเด็กๆมาก็มีมุมนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยแบบตรงนั้นนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวที่ซินไฉฮั้ว สาขานี้สาขาที่ สี่สิบเอ็ด แล้วล่ะค่ะ เดือนหน้าแน่นอนเราจะพบกันอีก สาม สาขา แต่เป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนนะคะ เราจะไปเจอกันในเดือนหน้ากับอีก สาม สาขาใหม่ของซินไฉฮั้วค่ะสำหรับวันนี้ท่านใดสนใจเจอเจอกับนวัตกรรมดีๆแบบนี้เข้ามาด้านในได้เลยค่ะ